จะพยายามไปไวที่สุด ปั๊มเป็น โตโยต้า โตโยต้าไมตี้เนาะทีนี้ลูกค้าออกรายการแก้รั่ว อ่ะประเด็นแรกเลยแกนคันเร่ง ผมบอกพี่เนี่ยแกนคันเร่งเนี่ย อืม โยกได้ พอมันโยกได้ปุ๊บก็บอกขอเปลี่ยนนะเพราะว่า ตัวเนี้ยมันทะลุขึ้นมาใช่ไหมพอทะลุขึ้นมาเสร็จปุ๊บ มันจะใช้ตัวนี้ เนี่ยร่องเฟืองเนี่ย นะเฟืองอยู่กับเฟือง เพราะงั้นตัวนี้จะเร่งไปเร่งมาตลอดถ้ามันสีตัวนี้มันสีเนี่ยกับฝาที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ย เปลี่ยนโอลิงไปมันก็ไม่หายโอลิงอยู่ร่องเนี้ยอ่าก็เลยเขาก็เลยเปลี่ยนอ่าหนึ่งแล้วนะ สอง น้ำมันเข้าปั๊มเห็นไหมฮะจานมันกระเทาะแล้วจานเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ roller เนี่ย หมุนหมุนตลอดเนี่ยเพราะนั้นอีเศษที่กระเทาะตรงเนี้ย roller ยังไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวเป็นแน่ก็เลยบอกว่าถ้าต่อไปปั๊มพังไม่เกี่ยวกับผมนะเพราะพี่บอกเปลี่ยนโอลิงอย่างเดียว สองแล้วนะ อ้าวสาม โซลินอยเขาใส่ตัวใหญ่มาเห็นไหม ใส่ตัวหนามาไม่มีร่อง ทีนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ของที่ร้าน อุ้ยแป๊บนึงครับ ของไมตี้อ่ะจริงๆต้องเป็นร่องอย่างนี้ อ่าผมบอกไปหลายคลิปแล้ว ไมตี้เอ็กถ้าเป็นรุ่นม้ากระโดดเก่าๆสองพันสองอ่ะเป็นโอลิงอย่างนี้ ใช้โอลิงใหญ่ขอบธรรมดาแต่ถ้าเป็นไมตี้เอ็กต้องเป็นโอลิงอย่างนี้แล้วเขาใส่มาเนี่ย head ดู head เขา สภาพ เขาไม่เปลี่ยนเขาบอกแก้รั่วอย่างเดียว ก็ตามนี้ครับอ่า ทีนี้ head อ่ะโอลิงออกไปก่อน เนี่ย เห็นไหมว่าสองอย่างไม่เหมือนกัน head เรียบ เนี่ย head มันเรียบ อืม head มันเรียบเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีร่อง อ่า เนี่ยไม่มีบ่ารับ เห็นไหม เนี่ยตัวนี้เป็นบ่ารับ อย่างเนี้ยเรียบ ถ้าเป็นบ่ารับ ใส่อย่างนี้มาใส่อย่างเงี้ย แล้วก็ โอลิงใหญ่อย่างนี้ ถูกต้องครับใส่อย่างเงี้ยคู่กันเนี่ยตัวที่มีบ่ารับแต่ถ้าเป็นเรียบของไมตี้เนี่ย ต้องเป็นโอลิงแบบนี้ เพื่อที่ว่าปิดขอบทีนี้เขาใส่อย่างเงี้ย กับตัวนี้มา ก็ขาดดีครับ โอลิงก็ขาดดีครับให้เลือกพี่เปลี่ยน head เป็นแบบอย่างนี้เพื่อรับกับ solenoid หรือพี่เปลี่ยน solenoid เป็นแบบนี้ เพื่อให้รับกับ head อันไหนถูกตังออกกัน เขาบอกเอาเหมือนเดิมได้ผมก็จะใส่อย่างนี้ไป แล้วก็อัดไปเลยเพราะงั้นตอนมาเนี่ย บาดตรงเนี้ย มันบาดโอลิงซึ่งเดี๋ยวก็บาดอีก ของใหม่นี่แหละอ่ะรับทราบครับ สามนาทีแล้วอ้าว head อ่า ไม่เปลี่ยนอ่าครับรับทราบ อืม ฟีดปั๊ม ฟีดปั๊มคืออยู่ข้างล่างสุดตัวดูดน้ำมันอ่ะแล้วพี่ดูรอย ด้านนี้ดีกว่านี่ ด้านนี้ชัดกว่ามันจะเป็นใบกวาดแล้วก็ดูด เห็นไหม นะ น้ำเข้าไม่รู้เข้ามาได้ไงเข้ามาทางอากาศมั้ง น้ำก็ต้องมาจากถังดิ คุณเติมน้ำมันอะไรลงไปอ่ะปั๊มมันดูดมาจากถังครับมันดูดจากอากาศมาไม่ได้แน่นอนถูกไหม ไม่เปลี่ยนนะอ่าถ้าไปไม่มีแรงสร้างแรงดันไม่ได้วิ่งไม่ออกไม่เกี่ยวกับผมนะเขามาแค่แก้รั่วผมการันตีอย่างเดียวว่าน้ำมันไม่รั่วจากปั๊มนอกนั้นตามสภาพเขามีเปลี่ยนอย่างเดียวคือ แกนคันเร่งที่เขาเปลี่ยน เท่านั้นนอกนั้นตามสภาพครับโอเคขอบคุณครับ